มันนอนลงในวัวออกมาเป็นวัวเดียว
เอา
ผงเดียวกันทั้งเบิดนะ ไม่ได้ย้อนมันสิ
เอาได้แล้วลูก
มันนอนลงแล้วมันวัวออกเป็น ผงเลยนะ
ตู้ผงไปจับเสียกหัวไปแม่
แล้วนี่ไง
เขาเจ้าจับอยู่หั่นแม่
อืม
เอาอย่าไปซีเรียสอย่าไปจองมันแรงสั่นมันบ่ต้องออก
จำไม่ออกเลย
จองไม่ได้จองมันดอก
เฮ็ดให้มัน
ตัวไปรีดเรามาปั่นไฟ
เฮ็ดให้มันเฮ็ดนำลูกเออนั่นย่านเสีย
เอาจักบอกแก้ว
น้องมันพร้อมสิออกเด้อนี่เด้อ
สีธรรมดา
สวัสดีจ้ามาเบิ่งน้องงัว งัวออกลูกบัดนี้น้องมันสิออกบัดนี้
เฮ็ดเอานะแม่ลูกไหมเดี๋ยวเอา
บัวให้ว่าซาด
ใครอยู่บัดที่นี่มันแจ้งเมื่อคืนนี่มันมืด พุ่นลูกมันก็นอนแมงอยู่พุ่น
สิออกดอกทอดน้ำออกประมาณ
คือว่าแม่แข่งบ่ควร
แสดงว่ามันบ่ออกขึ้นน้องอีฟ้าใสตัว
อืม
น้องฟ้าใสบัดมันสิออกมัน นอนลงแล้วมันรัวออกมันเป็น
เดี๋ยวมันปั้นขาลูกมัน
เป็นท้องเลยนะ
จับยึดเข้ามัน
ทีนี้เป็น
เออ
โอ้ย
ตู้ผงบ่มาบ่ายเด้เดี๋ยวนี้ตู้โอ้ยตาลอยแล้วนั่น
ไม่อย่าง
ลูกมันเต่งเสียกบัดถ้าเขาดึงท้องมันออกหั่นน่ะ
เขานั่นอยู่
ลุกบ่ได้นั่นน่ะนั่นแหละจึงเป็นห่วง
เดี๋ยวมันก็รู้
มาหานมบ่ได้
ยังไม่แข็งมันยัง
มันจะได้แข็งเนาะ
มันเป็นตะแคงดนเนาะแต่ตีสี่
แต่ให้หยามาให้งัวกินด้วยเร็ว แล้วมันกินยาสบายใจครับมันอิ่มมันก็ใจเย็น
ถ้าเรื่องนี้ให้อ่อนให้ตัวล่านี่ตัว
วันเนี่ยนี่แค่
หาหยาไว้พ่อผมยกขั้นอ่อนให้ตัวล่า
กอดเดี๋ยวแป๊บนึงดู
แขนแต่แขน
เราจะล่าในไล่ให้เด้อสันเด้อวันนี้ธนวัฒน์กับ
ธนพัฒน์
ธนพัฒน์ลา
ไข่เว้ย
เพราะว่าวัวออกลูก
ลูกไอ้พ่อลูกออกลูก
เริ่มหนาวมาก
พ่อหาหยาอยู่ใส่
วันน่า
นี่ล่ะ
บอกเขาบอกมึงจะไปโรงเรียนหรือมึงจะหนัง
คันงัวเอาออกก่อนก่อนขุดว่า
ฮะ เขาบอกมึงจะไปโรงเรียนหรือมึงจะลาที่ไอ้
เบาแห้ง
ให้มันไปโรงเรียนหลวงมันบ่ซอย
โอ้ผึ่งลิ้นเหลามาให้พ่อดีนะมันชอบตรงไหนวันนี้วะ นะฮะ
เอามาถึงคุยซอยพวกผมค้างหยาผมนะค้างหยาให้งัวกินเนี่ย
เหรอ มันจางเดี๋ยวแล้วมันจะรู้เดี๋ยวมันจะรู้
ลากับลาเบิ่งแม่จะไล่ลาให้นี่
ขอบคุณครับ
เฮ้ย มีขอบคุณครับ
เดินรีบเลย
<laughs>
พี่ไก่พวกออกกันสี่เลยดิ
บ่เหลียวมันนอนลงแล้วมันรั่วเลย
เป็นท้องเดียวเลยนะ
เบิ่งดูนี่จะทนได้บ่นี่เธอเบิ่งดูนี่ มึงนึง คุณนะ คุณนะ
โอ้
จะทนบ่ไหวแล้วเนาะใจอ่อน
พ่อกันพ่อไปทำงานในบ่มื้อนี้มาให้พ่อสูตรดูนี่ เออมาให้สูตรดูนี่มั้ยพ่อใหญ่คือบ่บอกพ่อใหญ่มันโลกนะให้สูตรนี้
ขามันบ่นะ
พ่อใหญ่นั่นเพื่อนอันเพื่อน พ่อเพื่อนเพื่อนอ่อน แบบนี้เด้ ตายเช็ดออกไปลง ไปลงห้าว ไว้ นี่ก็คือยังคือเพื่อน
อี ตัวสองชื่อหยังซะ
มันรู้สึกเป็น
สร้อยแซ่บ่เป้า นี่เขาสร้อย
อีตัวสองนี่ชื่อหยัง
อีนี่บ่
มันสิออกอีกตัวบัดนี้
เจ้าสดๆหรือคั่ว
อีกตัวนี้ชื่อหยังซะ
จังได
น้องมันอันนี้
เอาตัดสินใจเองว่า
อ๋อกินกันได้ไม่ได้กันเหรอ
ไปโรงเรียนดีกว่าลูก
แรงเบ่งเหรอแรงเบ่งเหรอ
พ่อสนับสนุน ไปโรงเรียน
อย่าพูดให้เขาคิดเอง
ไปโรงเรียนดีกว่า เจอเพื่อนพ่อ แล้วอยู่นี่ถางหนาตากแดด
หันหัวหันหัวขึ้นไม่ออก
ฮะบ่ออก
ไปโรงเรียน
ไม่ออกไม่ออกอ่ะผมไม่ออก
ถางหญ้าตากแดดเออพ่อนี่ สัญญาณกับพอดีอยู่หน้านี่
มันสิเฮ็ดอีหยังข้างหลังก็งอนมันเป็นหยัง คือว่าบับอยู่นั่นคือลิงเฮ็ดหยังซั่นคือลิง เฮ็ดหยังซั่นคือลิงครับ
เอา ลงเพื่อนบ้านน้ำกว่าอยู่หั่น
ห้องคือสวดออก
กับ นี่ลิงแล้วครับเอ้ย ที่ไปเฮ็ด
เอาเท่าใดเอาบอกมา
ฮะ
มาใกล้ๆดู
ถ่ายคลิปคือเงียบแต่เนาะ
<laughs> เย่มันออกแล้วยังน้องมันน้องมันพร้อมสิออก
อยู่บ่รู้ว่า บ่รู้เงิน
มันมีแค่มันหาน้องเลย
อยู่นี่ก็ว่ามีหยังให้เล่นดอกบอกว่ามีอินเทอร์เน็ตดอก
อยู่บนมาหน่อยจะได้มือเดียวเด้อ
พันเสียงพันขอพันเลย
เอาคือนอนจังซั่นล่ะสิ
เออเมื่อยเนาะ
เมียนั้นบ่ได้กินนม
เอาตัวมาเบิ่งนี่
ลูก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 ตบมือหน่อยตบมือหน่อยนักเรียน เอ้า วานพันโลกมากกับเราของแม่ตัวนี้
มันจะได้ล็อกแม่มันไว้เอา นี่บ่
บ่ละ
ล็อกแม่มันไว้เอาส้มดูมันใส่นม
พ่อบางนี่นะ
จังสิมีแห้ง
ผมจะเข้าไปอุ้มมัน
เออเอากับมาโลดบ่เป็นหยัง
ว้าย กงว่าข้างสังกะสีหมดละคน
ตัวพวกหูมันก็เลยคอกน้อยๆนึงว่านะ
อดอดอด
บ่
ตามมัน
คันมันมองเข้าไปปุ๊บเนี่ยโป่งขึ้นทาง
เบิ่งมาเข้าเด้อลูกเบิ่งไฟนี่เด้
กำเข้ามันไปกับโต๊ะพวกหูมันหลด
เอาหนักเหรอวะ
เออ ว่ามันบ่อยากแต่ว่า
บอกไม่ถามว่า
ลูก
ว่าแม่ลูกวันจะไปเฮ็ดแบบนั้น
จังว่าน่ะมันโดนมันสิ
แต่ว่าเขาบ่เข้าไป
นมแม่
มือไป
ออกมัน
แต้มเข้าไปนี่ว่าได้
แห้ง
ไปก็ตัว
แม่นครับ
ฮะ
ขวดนมเรายังอยู่ได้ล่ะว่าแม่นบ่
โอ้ยหัวนมมันแข็งแล้วปะนี้ ไม่ได้ดูดโดนไล่
3 ชั่วโมง
เห็นบอกว่าบางไผ่ใบมึงดู ไม่ได้ดูดโดนมันแข็งอยู่ว่าบายมึงดู
ให้น้องมันออกวิดก่อนจังฮีด
ฮะ
ให้น้องมันออกซะก่อนจังรีด
นะ
เอาน้อยน้อย
เออ
อืม
โอ้มันแข็งดีกว่าหัวนม
น้องมันอันนี้ซะก่อน
บ่
บ่
อากาศมันเย็น
น้องมันอันนี้ซะก่อนจังรีดรีดจะกำขึ้นเทิงเขาว่าให้กำอยู่แต่หัวมันนี่หัวปมือเน้นจี้
ของแม่ควันยังแข็ง
จีด จีดออก
เพราะว่าก็
แล้วก็เอาใส่อัน ขวดกอกมันโลด
อีนี่มันเท่านั้นมา
ออกบ่ออกบ่ออกบ่
ไหนมันแดนมันเผาแล้วลูก
ขวดนม
ลูกคือเป้า ลูกคือเป้าตัวขาวๆนี่มันแก่แล้วใช่ไหม
ออกง่ายบ่ละเนาะ
ไอ้ตัวขาวๆอ่ะ
ลูกมันสิบ่อ่อนก้อนบ่มัน
ไอ้ไหนแก่
แนวขวดมาแล้ว
นอนแรกๆแก่ลูกมัน
เอออี
โอ้ย
มันบ่อีนี่
ไหนลูกมาเลยลูก
เออ
ไอ้แม่มันอัน
ได้จักปีแล้ว
เออจังว่าหั่นล่ะไอ้น้องมันออกวิดก่อน
ปีบ่
น้องมันออกบ่ทันวิดนี่
รักแล้วก็เลี้ยงหมาไง
หาไปให้ยายโตอยู่โตเล็ก
3 โลเลยตัวน้อยน้อยอ่ะ
โอ้ยเขาโดนมันนั่นที่เขาล่างงาน
เอาหมุนเข้ามาซุ่มนี่
มาดมมันเนาะ
ซุ่มนี่อย่าหมุนเข้ามา
เขาดัง
บักสาง
ตอนมันดมเมียนั่นสิมันล่าโรงเรียนได้เลยเหมือนกันเนี่ย
เงียนอยู่เจ้า
ไม่ให้นี่ตีตี
เจ้าเล่ากันดมเมื่อไงแม่เจ้าล่างเอง
พอยังมาดอก
ขนาดพ่อยังล่าเนาะ วัวออกลูกวาง
เอาไว้
มันออกมายืน
แต่ขาขาดเขายังล่าลุง
ภารกิจสำคัญนะต้องโคราช แน่เลย
อ้าวเดี๋ยวเราได้อีก ไม่รู้เหรอ
เราแก่เนี่ยคน
คือระดับนี้เขาบ่มีการล่า
แต่ชุดในกระเป๋าหัน
บ่คือระดับนี้เขาบ่มีการล่า
บุหรี่ในกระเป๋าหัน
แต่พอไว้แก่เนี่ย
เดี๋ยวครับ
ไม่ล่ะ
ครับ
ไม่ก็ไม่
แม่ตะเป้า เจ้าบ่ได้กินเจ้าต้องซื้อไหม
หมดแล้ว
โทษฐานเจ้าบ่นอนเฝ้างัวน้ำหมู
ไม่รู้จักเป้า
เสียค่าปรับแม่
ไม่รู้จักเป้าบางโพใช่แล้ว วัดกับวัยรุ่นเลยเมื่อคืนนี้
ไป
นอนยังไงมันต้องนอน
ไปแล้วก็บอก
คนก็ต้อง
ไอ้จ่อยยังไม่ฟื้นเลยไอ้จ่อย
ติดผ่านลงมา
ไหนจะไม่อยู่อ่ะ ไม่บางเดือนเหรอ ไม่ไปหยอดคน
ได้ฝาก
ได้หมดได้หมด
เรา
โอ้ก็เกลือด้วย บ่
ฝากซื้อเรามาแล้ว
ไม่
เอาขอเอาให้อีแอม200มื้อคืนนี่แหม่ให้มันซื้อมาแหม่
กินเลยต้องกินนะ
หัวนมมันสิแข็ง
เออ เออมันแข็งเนี่ยมัน
กายค่ะม้วนอ่ะนะคะ
แต่มันดูด
เด้แม่มันเลียอยู่นั่นดิ เห็นบ่ลูก
ได้ครับเดี๋ยว
จนว่าว่าได้กินฮอดนอกว่าเรากินฮอดตั้งตีน
นั่นเด็กตากตาเนี่ยเด็กน้องขนาด
ลูกตีน
มีผู้แก้ให้บ่
บ่อยแกบอกว่าแกสิสิ อยู่ อันนั้นก็สิสิอยู่ยืนอยู่ที่นี่
ไปย้อนลงย้อนลงเลยนอกมันน่ะ
ปวดแน่
เอ้ยออกแล้วพ่อมันออกแล้ว
เร็วเร็วเร็ว
ตู้
แล้วเอา
เอาตู้ตู้
เชือกไว้เด้อ
ดึงเชือกไว้เด้อเปล่าเด้อ
ก็ยังว่ามันฆ่าลูกมันอยู่
จะ
ขาลูก
ให้มันตึงๆก่อน
มันเหยียบระบาดที่นี่หั่น
ให้มันตึงๆดึงไว้เสียกนะ เป้า ดึงไว้เสียกนะ
อ่านมันไหลย่อยๆลงแล้วหั่น
วนเขามีอยู่แล้ว
กะละมัง
ให้พูดดึงคันเสือกเชือกเสือจ้า
ดึงดีๆนะเจ้านะ
อืม
เป้าอย่าไปดึงอย่าไปดึงมันขาดเด้
บ่ได้ก็บอกดึงเสียก
บ่ว่าขึ้นดึงนอกมันนี่แม่
ตา
บ่ได้ดึง
กะละมังอยู่ไสกะละมังอยู่ไส
มันล่างแล้วอยู่หันละ
มึงชุดนอนเขารถนะ
เบิ่งอันล่างแล้วมันอยู่หันละอยู่แล้วนั่น
เฮ้ยเรามา
มันไม่ไปแล้ว
ออกจะบอก ลงไปให้มันสูงตะวันอย่าดึงเด้ออย่าดึงขาดเด้อ
เออไม่ยากหรอก นี่ยังดอกนะ
ออกดูออกเบ่งออกเบ่งออก
เนี่ยก็ตีละกาวมึง
เบ่งออกมันแล้วเด้อ
เบ่งออกลูก เบ่งออก เบ่งออก เบ่งออกอีหล่า เบ่งออก เบ่งออก
เบ่งออกมันแล้ว สิเอาหญ้าให้กินเนี่ย
เด้อ
เอาแนวให้กินนี่เร็ว
เดี๋ยวเราเอาของแล้ว แล้ว
เราบ่ได้กินตีน บ่มีคนแกะตีนให้
นี่แหละ มันออกบ่คือกันกับปีกาย ปีกายออก
เออ เออ
บ่แตกเลยเนาะ ออก
นั่นออกละบาดนี้ ไปเอาแม่บาดนี้
เอาแม่บาดนี้
เอาแม่
เบิดแล้ว
ดึงเลยอ้น
เอาละ
อย่าให้มันถืกขี้ดินเด้อ
บัดนี้กูนี่ก่อนบัดนี้
เอามาแล้วแม่ว่าเอาไปเอา
อย่าไปเพิ่งมันหลายเด้อ ซุมนั่นเด้อ
ออกบ่
ว่าแล้วเนี่ย
บ่ถามสุขภาพสักคำเลย
แล้วแต่สิออกบ่ออกบ่
ว่า
นี่อันหนู
แล้วแต่ว่าแล้วบาดนี้
บ่ถาม